นักสู้แห่งแดนอาทิตย์อุทัยกำลังจะมาแล้วเซตลิงกับเซตอื่นๆล่ะจะอยู่รอดหรือไม่ วันนี้มาคุยเรื่องนี้กันอยู่กับผมนายกรครับผมวันนี้เราจะมาคุยเรื่องผลกระทบของอาชีพซูโม่กับเซตอื่นๆกันครับผมซูโม่ครับผมเป็นอาชีพที่สามารถ skill E ได้กว้างมากๆนะครับผมและสามารถ skill ได้อย่างต่อเนื่องเลยถ้าก่อนหน้านี้ใครเคยเล่นบอสซับก็จะรู้ว่ามันสามารถ skill ได้แบบรัวๆกันเลยทีเดียวเชียวนะครับนั่นแหละนะแต่ประเด็นมันอยู่ที่ว่าก่อนหน้านี้ Zone โฟร์ EXE เนี่ยได้เอาเซตเข้ามาประมาณ สามสี่ เซตแล้วนะครับซึ่งเซตที่มีในเซิร์ฟอยู่ตอนนี้นะครับก็ได้แก่ชิโนบิมังกี้คิงจีโนไซโอเวอร์โหลดกาแล็กซี่ซิกซ์และล่าสุดคือพงไพและก็เมจิเชียนนั่นเองนะซึ่งมันทำให้เซตพวกนี้เนี่ยมีผลกระทบอย่างร้ายแรงครับสำหรับเซตที่มีผลกระทบอย่างร้ายแรงหลักๆนะครับได้แก่เซตชิโนบิจีโนไซพงไพรและเมดิเชียนครับ อย่างเซตชิโนบิเนี่ยช้า เซตจีโนไซเนี่ยก็แคบ เซตพงไพรเนี่ยกระจายอย่างแรง และสุดท้ายเมดิเชียนช้ามากๆครับผม ทีนี้ก็จะเหลือเซตอยู่อีก สาม เซตนั่นก็คือ Overload Galaxy หก และก็ Monkey King ซึ่งเซต Galaxy กับเซต Overload เนี่ยอันนี้ไม่มีปัญหาอยู่แล้วเพราะว่าสามารถเอาไปใช้ใน war ได้แต่ทีนี้มันจะเหลือ Monkey King นี่แหละว่ามันจะเป็นยังไงนะ ซึ่งอธิบายก่อนแล้วกันสำหรับคนที่ไม่เคยใช้เซต Monkey King นะครับ Monkey King เวลาสวมใส่จะต้องใส่ทั้งหมด เก้า ชิ้น เมื่อเราใส่ครบ เก้า ชิ้น หลักๆที่จะได้ก็คือ mana เอ ที เค สเป เอ ที เค และ Critical Damage ที่สูงในระดับหนึ่ง และจุดสำคัญอีกอย่างหนึ่งคือ skill E จะถูกยกขึ้นไปอีกหนึ่งระดับนั่นเองครับ และเมื่อสวมใส่เซตลิงครบ เก้า ชิ้นนะครับผม เวลาเรา skill E เนี่ยจะเป็นการเคว้งกระบองออกไปและกวาดเป็นวงกว้างนั่นเองนะทำให้เซตนี้เนี่ยจะว่าเป็นหนึ่งเซตที่ฟาร์มได้ง่ายมากๆครับ แต่ก็มีข้อเสียเหมือนกันครับ เมื่อ skill E ออกไปเนี่ยมันจะติด delay ตอนเราเก็บกระบองเข้ามาประมาณ สอง วิด้วยกันทำให้เซตลิงเนี่ยจัดเป็นหนึ่งเซตที่ไม่สามารถ skill E ได้อย่างต่อเนื่องนั่นเองครับซึ่งเมื่อพอซูโม่มานะครับผมทีนี้แหละมันก็เกิดการตีกันขึ้นแล้วว่า ระหว่างซูโม่หรือลิงเนี่ยจะดีกว่ากันเมื่อเราฟาร์มอ่ะอย่างแรกที่จะตั้งเป็นบรรทัดฐานเลยคือ skill บวกเก้าเหมือนกันนะครับผม skill บวกเก้าเนี่ยของฝั่งทางด้านฮับกิโดหรืออาชีพอื่นๆเนี่ยจะอยู่ประมาณสัก สี่พัน โดยประมาณนะแต่ของซูโม่คาดว่าน่าจะประมาณสัก หกพัน ซึ่งบวกลบก็ประมาณ สองพัน เดาๆเอานะครับในส่วนของฝั่ง ดี อี สวมใส่หลังบ้านผมขอตีงบไปประมาณสักประมาณ สี่ ห้าพัน อ่ะ ห้าพัน ซึ่งในส่วนของงบหลังบ้านกับของ skill เนี่ยผมตีไปกลมๆเลยก็คือ หมื่นหนึ่ง แล้วต่อด้วยจ้างทำฉายา Fantastic Fighter อีก หนึ่งพันห้าร้อย ครับนี้เราก็จะมาวัดในเรื่องของหน้าบ้านกันแล้วนะอย่างเซตลิงเนี่ยครับตายตัวอยู่แน่ๆเลยคือ เจ็ด แปดพัน โดยประมาณอ่ะสำหรับฝั่งซูโม่นี่ก็ในงบประมาณเท่ากันนะก็ถือว่าได้เยอะเหมือนกันหลักๆอสามสองอ่ะบวกเจ็ดอสามสองไปหน้าฉลามผมฉลามเสื้อฉลาม กางเกงฉลามเท้าฉลาม หมวกฉลาม อ่าส่วนส่วนมือมือปาคิอ่ะ หลัง overload แหลล็อกเกอร์เผลอๆเนี่ย stat อาจจะดีกว่าทางฝั่งลิงด้วยนะ แต่อย่าลืมว่าเปิดมาเนี่ยสำคัญอย่างแรกเลย skill หาจากไหนก่อน อ่ะคุณอาจจะบอกว่าพี่เดี๋ยวผมไปตีเองก็ได้ ราคาใบบวกเท่าไหร่ครับ กันแตกราคาเท่าไหร่ และที่สำคัญครับของไอ้ที่ผมพูดมาเนี่ยราคาแม่งจะโดดไปสักเท่าไหร่กันเชียว ก็ต้องมารอติดตามกันในส่วนนี้อีกทีหนึ่งนะสำหรับผู้เล่นที่ยิ้มกริบนะครับผมก็จะเป็นผู้เล่นสายฟรีสายประหยัดทุกท่านนะที่เพิ่งเข้ามาเล่นนะฮะบอกเลยว่างานนี้หวานเจี๊ยบครับผมถ้าใครชอบนะครับขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เป็นกำลังใจกับกรด้วยนะครับผมใครอยากให้ทำคลิปอะไร หรือมีความคิดเห็นยังไงฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนไว้เจอกันครับ